ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดป่าภูจันหอม บ้านโนนม่วงหวาน ตำบลคำล้อ อำเภอไชยวาน ว่ามีงานบุญพิธีเททองหล่อพระประธาน พระศรีรัตนชาติ หรือหลวงพ่อสบายใจ สำหรับบรรยากาศโดยทั่วไปค่ะ ประชาชนลูกศิษย์วัดหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศ รถยนต์นะคะ แทบไม่มีที่จอดต้องใช้รถไถ ไถป่าไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านออกค่ะ เพื่อให้มีที่จอดรถเพิ่มเติม ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงปู่บุญมากตะปุญโญหรือหลวงปู่เจ จากจังหวัดกาฬสินธุ์เมตตาเดินทางมาอธิษฐานจิต เพื่อให้คณะสาธุชนที่ไปร่วมงานได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ค่ะ สำหรับวัดป่าภูจันหอมชาวบ้านร่ำลือกันค่ะว่าให้โชคลาภกับผู้ที่ศรัทธา ล่าสุดในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ให้ตรงตัวทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวค่ะทำเอาลูกศิษย์ที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ได้เฮกันทั่วหน้า โดยก่อนที่จะเททองนั้นค่ะ ก็ได้มีลูกศิษย์จุดธูปมงคลเสี่ยงโชคตรงส่วนลำตัวของหลวงพ่อสบายใจค่ะ พอเททองเสร็จนะคะ คนที่ชอบตัวเลขก็ต้องส่องหาเลขมงคลในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นเป็นเลขอะไรค่ะ เพราะว่าเห็นไม่ชัด บางคนนะคะยังได้นำเอาตัวเลขยอดบริจาคที่ต้นเงินชาวบ้านนำมาร่วมบุญในครั้งนี้นะคะ ซึ่งยอดเงินก็คือ 891,190 บาทค่ะนำไปเสี่ยงโชค เพื่อร่วมทำบุญในการสร้างพระประธานในครั้งนี้ด้วยค่ะ